เมื่อผมนัดเดทกับนักศึกษาสาวครั้งแรก มันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด และที่สำคัญมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น โอ้ยเซอร์ไพรส์ วันนี้ ผมนัดนักศึกษาเอาไว้ ผมบอกน้องเขาว่าผมเป็นนักศึกษาเหมือนกัน ใช่ครับ และนี่คือการแต่งตัวของผมในวันนี้นะ โอ้โห สัมผัสได้ถึง EP นี้บาปแน่นอน เอาละครับ การที่เราเป็นนักศึกษาเหมือนกันเนี่ย แล้วก็เป็นคนมีจิตใจดีงาม แต่งตัวเรียบร้อยนะ แล้วก็อยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณี นี่เห็นไหมเป็นที่รักของเหล่าพีเพอร์
สวัสดีครับ
เอาละเป็นภาพที่ไม่ชินตาแต่ก็เกิดขึ้นแล้ว
เราต้องเป็นคนที่มีจิตใจ อ่อนน้อม จิตใจที่สงบ
คิดว่าจะเป็นแค่ฉาก โอ้โห ทำบุญจริงๆเลยสวดนะโมลูกจิตใจสงบร่มเย็น ไอ้ลงเอารถออกไปสิเว้ยขวางทาง ทำบุญเสร็จก็ต้องกรวดน้ำนะ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ใครทนดูไม่ได้ทนดูไปก่อน บางทีฉันก็ทนตัวเองไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็นะทำบุญนะ สมัยเรียนเนี่ยเพื่อนๆเรียกฉันว่าอันแสนแสบนะฉันจะขึ้นเรือที่คลองแสนแสบเนี่ยเพื่อไปเรียนทุกวันในยามเช้าแล้วก็กลับไปตอนเย็น เอาแหละเดินทาง 30 นาทีจากวัดศรีบุญเรืองไปที่ประตูน้ำเพื่อไปเจอนักศึกษาสาวของฉัน ดูคนดีขนาดไหน เนี่ยฉันเรียบร้อยขนาดนี้พวกแกไม่เชื่อหรือยังไง เมื่อเรามาถึงก็ต้องขอบคุณคนขับเรือที่มาส่งกับเรานะ แล้วก็การเป็นคนดีเนี่ยต้องขอบคุณแม่น้ำด้วยที่พาเรามา
การ จีบนักศึกษาเนี่ยนะเราต้องใช้ความดีข้อแรก ป่ะ
แต่เมื่อผมมาถึงเนี่ยผมก็เจอสายตาคนมองว่าผมแปลก ทำไมตอนเรียนผมแต่งแบบนี้มันผิดตรงไหน หรือว่าผมหลงยุควะเนี่ย ยังไงวะ มันต้องติดสิโว้ย เห็นไหมเด็กๆไม่กลัวผมสักคน เอาแหละตอนนี้ฉันมองเห็นอะไรบางอย่าง คนขายไม่อยู่ด้วย ว่าจะหยิบแต่ว่าความดีเขาแลก เวลาแกนัดสาวเซ็นทรัลเวิลด์แกต้องบอกให้ชัดโว้ย พบเป้าหมายแล้ว ผมเจอน้องแล้วครับ ลุย
คิตตี้ โอเคนี่พี่อ่านนะ
หน้าน้องดูไม่ค่อยโอเค
ทำไมไม่ตอบเมื่อกี้ตอนพี่หยอดคำคมไปอะ
หนูรู้ไหมว่าน้ำอัดลมเนี่ยมันทำร้ายร่างกาย แต่หนูทำร้ายจิตใจพี่เพราะความรู้สึกพี่ตอนนี้ถึงพี่จะบ้า
หนูกำลังเดินทางอยู่อะค่ะ พี่เอาแมสลงได้ไหมคะ
แมสลงเหรอ
แต่ผมเนี่ยปฏิเสธการเปิดหน้ากากนะ น้องดูไม่โอเค แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะร้องไห้ แต่ผมก็แบบ ช่วยหยุดทำตัวน่ารักก่อนได้ไหมฉันจะแกล้งเธออยู่นะอุ้ยน่ารักทำไม
ไม่มีใครมารับหรอ
ไม่มี
ทำเป็นใจดีสู้เสือ
พี่มาเด็กมหาลัยไหม
ก็เหมือนอยู่
เราไม่คิดจะแบบว่า ถามอะไรพี่หน่อยอยากรู้อะไรปะ ไม่อยากรู้อะไรเลยเหรอจากพี่อ่ะ
เป็นกูขอกลับบ้าน
เรียนวิชาอะไรคะวันนี้
<laughs> พี่เรียนสุขศึกษา
อ๋อ
เรียนเรื่องลำไส้ใหญ่
จริงเหรอคะ
ใช่ลำไส้ใหญ่มีประโยชน์ยังไง
ตอนนี้น้องพยายามมองซ้ายมองขวาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเหล่าพี่เพอร์
จริงเหรอคะ
พี่ตามต๊อกต๊อกเราอยู่อ่ะ ในนั้นเราเต้นน่ารักมากเลย
ชาบูอ่ะพี่
ฉันไม่กินชาบู
ไม่
ฉันกินมาแล้ว
เอาไม่เหรอคะอยู่แล้วนี่
โอ้
ฉันมีงบไม่ถึงพันเว้ยไอ้บ้าไปซะ
อันนี้ ไม่ได้
หนูชอบกินฟูจิ
ไม่เอาชอบกินอะไรแซลมอนเหรอ
ชอบกินแซลมอน
ไม่ใช่
ซูกิชิ
ข้างๆ KFC ไอติมก็มีเห็นไหม ชุดหนึ่งไม่ถึงโอ้ร้อยกว่าบาทเองประหยัด
ประเด็นคือผมเห็นน้องเนี่ยเพิ่งอัพรูปลงว่ากินไก่ KFC อยู่ <laughs> น้องก็ไม่กล้าปฏิเสธนะตามผมมาแบบ
ใช่ค่ะ
เขาไม่เอามาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะหรอ
ไม่
เอา คือเราต้องเดินไปเอาเองเหรอ ฝากย่ามหน่อย เราแอบดูของข้างในแล้วเอาเลยนะ
มันรอซอ
เอาซอสอ๋อโอเค
น้องเขาอาจจะแอบร้องไห้ก็ได้
หนูเป็นไรไม่กินเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่กินเลย
ทำเป็นหยิ่งเห็นกินอยู่เมื่อเช้าฉันจะทำให้เธอไม่กล้า ปฏิเสธที่จะกินไก่ของฉัน
เรานับถือเซเลอร์มูนเหรอ ก็คนนับถือศาสนาเซเลอร์มูนไม่กินไก่
แล้วคนดีที่ไหนเขากินกันแบบเปิดเผยขนาดนี้ว่าไอ้อัน
กินดิ
โอ้โหไอ้อันกูสงสารน้องจับใจกูนึกว่ากูดูจำเลยรักอยู่ ระหว่างที่ฉันหันไปมองสาวฝั่งตรงข้ามเธอก็บอกว่าเธอมีธุระต้องรีบไปอยู่นานไม่ได้ และผมก็เลยแบบขอตัวแป๊บหนึ่งขอไปกดน้ำฟรีก่อน
เอาน้ำมันกดเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวเราเดินสักสองรอบเรากลับมากดน้ำอีกรอบนึง
จะดีเหรอคะ
ไปไหนอะ
ถ้าพี่ไม่มีอะไรแล้วหนูกลับก่อนนะ
อ้าวไหนบอกว่าจะอยู่ยาวๆได้ไง เป็นไร
เปล่า
ชอบเหรอ
เปล่า
เอ้า เราไม่โอเคใช่ไหมเนี่ย เอาตรงๆเลยเอาตรง
เปล่า
ทำไมพี่ไม่โอเคตรงไหน
ก็ดูพี่แต่งตัวสิ ดูเชยอ่ะ
น้องชี้มาที่เสื้อสกรีนลายปลาแซลมอนของแบรนด์นี้อุ้ยสวย
ว้าวสีมีกี่สีครับ มีสีดำไหมครับเช็คให้หน่อยได้ไหม อ่านว่ามีโม่ใช่ไหมครับ เมโม่ มีโม่
เมโม
ไม่ซื้อไหม
และนี่คือ pop-up ครั้งแรกที่เมโมออกบูธที่เซ็นทรัลเวิลด์ แบรนด์คนไทย สัญชาติไทย แนว street อเมริกัน
ให้กูร้องอีกรอบหนึ่งแกล้งน้องเขาเยอะไปแล้ว ประเด็นคือน้องก็มีคนติดตามเยอะด้วย
ตอนนี้เธอเลือกเสื้อผ้าให้ผมเนี่ยเหมือนกับผมเป็นแฟนเธอมาหลายปีแล้วอะไรวะ เอ้าแหละมีคนเนียนระวัง นั่นไงไอ้แก่ เอาจนได้มึงเอาจนได้ พร้อมแล้ว ลุย เพื่อนไม่คบ Presents นี่คือเมโมแบรนด์ที่ใช้ผ้า super soft ใส่สบาย แม้ว่าคุณจะตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ ใส่ยังไงก็ไม่มีกลิ่น ให้สัมผัสในการใส่ของคุณ ประดุจว่าคุณนั้นเป็นซูชินุ่มๆเลยทีเดียว เพียง 390 เท่านั้น ทำไมไม่เคยเห็นคนเปลี่ยนเสื้อแล้วดูดีไง
ยิ้มอะไร เก๋
พนักงานพวกนี้เนี่ยจ้องแต่จะชมกันอย่างเดียวเลยแหมอยากให้ฉันซื้อเพิ่มฉันไม่หลงหรอกแต่ฉันแค่ซื้อให้น้องเพราะว่ามันแถมทั้งถุงแถมทั้งโอ้ยโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย
เป็นไงพอใจยัง พอใจแล้วนะ ว่าไง
เมื่อกี้พี่เห็นใครมาปะ
รู้สึกลางไม่ค่อยดี
อ่า
เอาแบบนี้วัยรุ่น
ใช่
แบบเมื่อกี้ไม่วัยรุ่นเหรอ หน้ายิ้มจริงนะเนี่ยคนถ่ายยิ้มจริง
ดูมี character
character เหรอค้างมึบมึบ อุปกรณ์เขาเยอะเว้ย
Yes
เอาด่าพี่เหรอ มือด้วยแหละเขาได้กินข้าวแล้วเขาอารมณ์ดีไง ชอบแซลมอนยังไม่บอกแต่แรก ใส่มาแต่แรกแล้วจบ งำงำงำ
หนูชอบกินผัก
เขากินผักเหรอ กินหญ้าไหม
<laughs>
ก่อนกิน
ปิไตซิมาเซ
นี่สินะตัวตนที่แท้จริงนังเด็กนี่มัน ปีศาจจิ้งจอกชัดๆเลยไม่ใช่ลูกแมวแล้ว
多少？
不需要
知道。
ฉี่จ๊ะ ฉี่ไหมจ๊ะ
是。
เออฉี่เออฉี่ก็ไปฉี่เดี๋ยว
เอเนจีเด็กมหาลัยนี่ก็กำลังดีนะน่ารัก
ไปไหนมา ดุกดิกดุกดิกดุกดิก วัยรุ่นคนหนึ่งนะครับเธอได้ทั้งตุ๊กตา กระเป๋า
ไอโฟนด้วยไอโฟนด้วยไอโฟนด้วย
ฉันไม่เคยให้ไอโฟนผู้หญิง
ไปส่งด้วยนะกระบากับพี่อันไหนน่ารักกว่า ทำเป็นหวานไปนะเห็นแล้วมองไม่ก็อ้วก
ในขณะที่มีความสดใสหายนะครั้งใหม่ก่อตัว กูเพิ่งแดกมาอิ่มๆชวนกูเดินบันไดโอ้ย
จะได้แข็งแรงไง
โอ้ Hey, please. Yeah, what's your name?
ชิติ
Kitty.
And you?
I'm
บอยเบอร์ไป
Andre.
บอยเบอร์ไป
Andre.
เดี๋ยวนะนางเด็กนี่ไม่ใสแน่นอนไม่ใสแล้ว
รู้แล้ว รู้มุกฉันแล้วนี่
ฉันว่าแกไม่รอดไอ้อัน
นึกว่าไม่ได้ไปแล้ว ทางนี้เหรอ ทำไมฉันต้องมาลำบากอะไรกับเธอแบบนี้ ชีวิตฉันไม่เคยมาลำบากอะไรเลยโอ๊ย รู้ไหมมันเหนื่อย
ตอนทิชชู่เสี่ยงทาย
สยอง
เดี๋ยวไอ้อันเดี๋ยวหยุดกูบอกให้หยุดไม่ทันแล้ว เรียบร้อย
สถานีอะไรรู้ไหม
สนามอะไรฮะ
สะพานควาย ลงสถานีหน้าเหรอ ฉันกลายเป็นไอ้แก่ต้องมานั่งอ้อน ผู้หญิงแล้วเหรอเธอเป็นนักศึกษายังไงทำไม4 ทุ่มยังไม่กลับบ้าน
มันนัดเด็กกับผู้ชาย
นั่งเด็กนี่มันร้ายไม่เบา แล้วฉันก็คิดว่าจะถึงไปต่ออีกเหรอ
ปกติเวลาเล่าไหม
ร้านเราไม่ค่อยได้ไปค่ะ
โหคนดี กินคนดี ชัวร์หรือเปล่าสีน้ำเงิน
เราต้องไปต่ออีกหนึ่งสถานีไง
ฉันจะไม่ไหวแล้วอ่ะ
มีรักยิ้มด้วยมีรักยิ้มด้วย
สัญญาณขอความช่วยเหลือ
เฮ้ยอย่าโกรธตะไว้โอ๊ยคุณตำรวจผมไม่เกี่ยว
ขอใครก็ช่วยเหลือ เธอก็ยังน่ารักจุ๊บจุ๊บ บ้านลูกไม่เอา เอาไม่ได้ไม่ได้ เอากลับบ้านไม่ได้ไม่เอา
เมื่อกูคบกับน้องเขามาประมาณ
ไป
2-3 ปีแล้วอ่ะ
เดินอีกแล้ว มันเดินอะไร4 คูณ 100
กดได้แล้ว อ้าวมันเรียกสองคนที่ไหน
ฮันแน่ซื้อตั๋ว2 ใบ
โอ้
ปึ๊บไง
ใครที่ไม่ซื้อกระตู้ให้ดูมันไม่เท่เลย ความเท่ลดลงใช่ไหม
ใช่แบบว่าเหมือนคนแก่อะ
มันดูแบบใช้เทคโนโลยีไม่เป็น ฉันนี่แหละคือ ไอ้ช่องนี้เขามีไว้ทำไม
นี่ไงยืนลง
ไม่ใช่เขาเอาให้เต้นใครถึงช่องต้องเต้น
จริง
หนูโตแล้วลูกไม่เอาไม่ดื้อนะคะ
เดี๋ยวนะนี่ฉันทำให้เธอเต้นแล้วเนี่ย
เพลงใครอ่ะ
ไม่รู้
แกเป็นใคร
จับฉันมันทำไม
รอมายืนนิ่งๆนะ
ในระหว่างนั้นรถไฟก็กระชากแรงมาก
ไปแล้ว ดู มีป้ายเขียนห้ามวัตถุไวไฟ บ้านน้องไกลขนาดนี้
ใกล้ถึงแล้ว
ใช้ชีวิตแบบนี้สักประมาณเดือนหนึ่ง ผอม
แม้ว่าเธอจะน่ารักแต่บ้านเธอไกลเหลือเกิน
บ้านน้องตกลงบ้านน้องอยู่ประเทศไหนฮะ
อีกสถานีนึง
จะถึงแล้วเหรอ
ที่บันไดนะ
ขึ้นบันไดอีกเหรอ
คำว่าบันไดเนี่ยพูดเบาๆมันก็เจ็บเว้ย
ไม่เดินไม่สนใจอะไรเลยฮอน
หนูก็ร้อน
พัดด้วย โบก
บริการถึงใจ
ฮอน
แซลมอน
ชอบกินแซลมอนเหรอ กินญี่ปุ่นไหมคะ
ไปตอนนี้เลยไหม
ตอนนี้เหรอ
แล้วแกด้วยอันนะมันเข้าถึงในรถไฟปุ๊บ มันชิงนั่งก่อนผู้หญิงอีกโอ้โห
หนูกลับเองได้ใช่ไหม
ชั่ว
ไม่อันตรายนะ พี่เหนื่อยแล้วไม่ไหว
ผมยอมแพ้ไร้ซึ่งเหลียวแรง เฮ้ยมือเอามือออกเอามือออกจากมันเดี๋ยวนี้
ไม่ไหวแล้ว โอ้ดูหน้าฉันสิ กลับไปจะหายปะเนี่ย คิตตี้เหมียวเหมียว Channel เลยเป็น KT มม Channel คุณจะสังเกตเลยว่าคลิปไหนถ้าเกิดมีผู้หญิงอยู่ในเฟซเนี่ยเธอจะกดไลค์อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดคลิปไหนเป็นรูปผู้ชายแล้วก็รูปฉันเฉยๆเธอจะกดหัวใจให้ฉันด้วย ต้องไปแล้ว
ตอนเธอไปให้ feel เหมือนพ่อมาส่งลูกสาวลง BTS ยังไงก็ไม่รู้อะไปลูกตั้งใจเรียนนะเปิดเทอมวันแรก
หายเหนื่อยแล้วทักมานะคะ อยากไปเที่ยวอีกหลายที่เลย
รอเลยล่ะไปดิเว้ย
What's up?
What's up ผมผู้ชายไปนิดหน่อยครับ
What's your name?
Andre I'm ผู้ชายในสีคา
คำว่าอะไร